นะคะพี่ก้อยจะมาชวนทำน้ำผักเคลนะคะ แบบสดชื่นหอมหวานนะคะ ก็คืออันนี้พี่จะต้มน้ำนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่ใบเตยไปนะคะ หวานธรรมชาตินะคะ พี่ก้อยมีใบหญ้าหวานนะคะ แบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ พี่ก้อยซื้อที่ร้าน คัดสรรนะคะ เขาจะมีขายพี่ก้อยก็ จะแบ่งใส่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอากระชอนค่อยแค่นี้ เพราะว่ามันจะหวานมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ กรองแล้วก็ มาทานกับ ผักเคลผงของเรานะคะ ต้มให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากรองเอาใบหญ้าหวานกับใบเตยออกนะคะ นะคะหญ้าหวานนะคะ หาซื้อได้ตามร้านสุขภาพนะคะ หรือว่าที่ร้านคัดสรรนะคะ อันนี้พี่ก้อยซื้อที่ร้านคัดสรรนะคะ ก็ในหนึ่งแพ็คนะคะ ก็จะมีสองซองค่ะ พี่ก้อยซื้อมาห้าสิบบาทแบบนี้ค่ะ หญ้าหวานจากธรรมชาติเลยนะคะ สังเกตได้ว่าต้มไปสักครู่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสีเขียวแล้วก็มีกลิ่นหญ้าหวานแล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ประมาณสิบห้านาทีนะคะ ก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ และเดี๋ยวเรามาผสมกับผงผักเคลของเรานะคะ หวานธรรมชาติใส่น้ำแข็ง โอ้โห ชื่นใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ พอ พี่ก้อยพักให้เย็นแล้วนะคะ พี่ก้อยก็จะ ตักใส่แก้วก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา ใส่ผงผักเคลไปนะคะ นี่นะคะ ผงผักเคลของเราออร์แกนิกนะคะ ทำจากผักเคลนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ผสมแป้งแล้วก็ไม่ผสมผักอย่างอื่นด้วยค่ะ พี่ก้อยก็ ประมาณแค่นี้ก็ได้ ชอบกินผักเคลเยอะๆ ใครที่กินผักเคลแบบสดไม่ได้นะคะ พี่ก้อยแนะนำเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่เหม็นเขียวแล้วก็ อร่อยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจมากเลย หรือใครจะชงแบบว่ากับน้ำเปล่าเฉยๆ แล้วก็ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ก็ชื่นใจอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งกระปุกนะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ สั่งที่พี่ก้อยได้นะคะ หนึ่งกระปุกอันนี้นะคะ ห้าสิบกรัมนะคะ กินได้ประมาณสิบครั้งนะคะ ก็จะราคาสองร้อยแปดสิบนะคะ ห้าสิบกรัม ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ถ้าเทียบกับผักเคลออร์แกนิกแท้ๆที่ไม่ผสมแป้งนะคะ เพราะว่าของฟาร์มอันเนี้ย เชื่อใจได้ค่ะ เพราะว่า พี่เนี่ย เป็นเพื่อนกับเจ้าของฟาร์มนะคะ แล้วก็ ก็คุยกันว่าให้น้องทำผงผักให้หน่อย ก็คืออันนี้จากฟาร์มโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งพี่ก้อยไปขอให้น้องทำให้หน่อย นี่นะคะ โอ้ยเขียวสวย สดชื่นนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็ง ก็จะใส่น้ำแข็งหน่อยนะคะ ให้มันชื่นใจ หน่อยหนึ่งร้อนๆแบบนี้นะคะ โห ทั้งใบเตย ทั้งหญ้าหวานนะคะ หวานธรรมชาติจากหญ้าหวานแล้วก็ผักเคล หรือใครที่ อยากจะไม่อยากใส่ชงผงหญ้าหวาน ไม่อยากต้ม ก็ทานกับ ใช้ผักเคลอย่างนี้ผสมน้ำชงได้เลยค่ะ แก้กระหาย ชื่นใจแล้วก็ คุณสมบัติของมันนะคะ เยอะแยะมากมาย ซึ่งพี่ก้อยเคยทำคลิปบอกไว้แล้วนะคะ คุณสมบัติของผสมผักเคลไปนะคะ ที่กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ก้อยกรองอีกรอบหนึ่งโดยใช้กระชอนอันเล็กนะคะ ก้อยก็จะใส่ประมาณ สองช้อนใส่ไปได้เลยนะคะ เราชงแช่ตู้เย็นไว้สามช้อนก็ได้ ให้มันละลายให้เข้ากันนะคะ ก็จะคนไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ให้มัน ส่วนที่เป็นก้อนๆเราก็ค่อยใช้ช้อน บี้ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าตู้เย็นแล้วก็กินกับน้ำแข็งชื่นใจค่ะ หรือใครจะกินแบบว่าชงกินกับน้ำเปล่าโดยที่ไม่ต้องอ่าใส่หญ้าหวานหรือใบเตยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ผักเคลของเราผงผักเคลละลายนะคะ ชื่นใจชื่นใจค่ะ <laughs> เข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ เวลาร้อนๆเราก็มาใส่น้ำแข็งทานนะคะ โอ้ยชื่นใจ น้ำผักเคลของเรานะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ ชื่นใจ หายร้อนเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆมากๆเลย ดีต่อสุขภาพด้วย บ๊ายบาย